หน้าที่สิบแปด
อ่าวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดกันหลายหน้าเลยนะคะเด็กๆเตรียมเล่มนี้ขึ้นมาแล้วก็คนไหนที่ยังไม่ได้มาเอาหนังสือที่โรงเรียน
แปดสิบแปดสิบ
หนูก็ค่อยดูคลิปวิดีโอแล้วก็ทำย้อนหลังนะคะแต่ตอนนี้เราดูไปพร้อมๆกับเพื่อนเลยนะคะ
หนูตั้งแบบนี้มันถึงจะ
หน้านี้เขาบอกว่า ให้หาคำศัพท์ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหม
ได้อยู่
อ่าเขาบอกว่าคำศัพท์ข้างล่างนี้ ปรากฏอยู่ในตารางอยู่กี่ครั้งก็คือมีคำศัพท์สามตัวนี้อยู่ในตารางกี่ครั้ง
ได้อยู่
แล้วก็ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบคำศัพท์เหล่านี้แล้วนับค่ะว่ามันมีกี่ตัว อ่ะมาดูตัวแรกก่อนอ่านว่าเขออ้ายเด็กๆเห็นไหมว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง
เออไอ้
เขออ้ายอยู่ตรงไหนบ้าง
เห็น
อ่ะเดี๋ยวจะซื้อจะเปิดให้เด็กๆคนไหนที่เห็นก่อนวงกลมล้อมรอบเลย
เออไอ้
อ่า ใครเห็นคำว่าเขออ้ายในตารางวงกลมล้อมรอบคำศัพท์สุดการเอาแนวตรงกับแนวขวางเท่านั้น
เออไอ้
ตอนนี้จะซื้อมีดินสอให้หนูแล้วเห็นไหม
มันไม่เป็นเออแล้วก็อ่ะ
จะซื้อมีดินสอให้เด็กๆแล้ว ใครเจอก่อนวงกลมเลย เจอไหมเขออ้ายอยู่ไหน
ผมรู้แล้วทำยังไง
อ่าเยี่ยมมากค่ะพี่ปิ่นล่ะคะอันแน่สองตัวละ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะตกลงแล้วมันมีกี่ตัว มีอีกไหม
สองตัว
สามตัวค่ะ
อ่าเฉลยนะคะตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามมีสามตัวจริงๆด้วย ตกลงมันมีแค่นี้เราก็จะนับหนึ่งสองสามแล้วเขียนเลขสามลงในช่องเข้าใจหรือยัง
อ้าว ครูจอยมันไม่นับขึ้นอย่างนี้เหรออย่างเงี้ยขึ้นเฉียงอ่ะ
เออ ไม่ไม่มันจะไม่ย้อนมันจะไม่ย้อนมันจะเป็น
มันจะไม่ขึ้นเฉียงเหรอ
ไม่เป็น ไม่ค่ะหน้านี้จะไม่มีเฉียง
อ๋อ
จะเป็นจะไม่เป็นอ้ายเขอด้วยนะก็เป็นเขออ้ายอ่ะตัวที่เหลือ ทำด้วยไหมทำพร้อมกันไหม
ทำพร้อมกันเลย
อ่าโอเคค่ะมาใครเห็นคำว่าเพี้ยวเลี่ยงเขียนบนหน้าจอได้เลย
ครูค่ะ
เที่ยวเรียนไหน
ผมไม่เขียนอ่ะ
ใครใครเห็นบ้างอ่าไม่เป็นไรอ่าตัวที่หนึ่งถูกต้องค่ะ
เที่ยว
อ่าอันนี้ผิดอันนี้ผิด
เขาจะถ่ายรูปตัวเองอะ
คำนี้ผิดคำนี้ไม่ใช่ คำนี้ถูกแล้วคำนี้ถูกแล้วหมดหรือยัง หมดหรือยังคะ หมดแล้วมีอยู่สองคำ หมดแล้วค่ะคำนี้ผิดค่ะ
มีสองคำ
ฟังไม่ให้ไปให้ไปเพื่อ
มีสองคำเท่านั้นเอง อ้าวต่อไปเสร็จหรือยัง
ต่อ
เสร็จหรือยังคะอ้าวคำต่อไปฉะนั้นคำนี้เดี๋ยวก่อนเขียนเลขสองตรงนี้ก่อน
ชม
อ่าเขียนเลขสองตัวนี้ก่อนอ่าต่อไปชงหมิงค่ะ หนึ่งตัวตัวนี้ถูกตัวนี้ถูกตัวนี้ถูกมีอีกไหม ตัวนี้ผิด <laughs> มาจากไหนเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ก็ผิดไม่ถูก
งงแล้วเนี่ย คุณจอยผมงงแล้วอันไหนเป็นอันไหนแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคจะซื้อช่วย
เต็มหน้าจอไปหมดเลย
อ่างั้นงั้นเราเอาคำเก่าออกก่อน โอ้ยคำนี้ถูกแล้วขอโทษเดี๋ยวย้อนก่อน คำนี้ก็ถูกอันนี้ลบทิ้งก่อน คำนี้ผิดไม่ถูก อ่ามีสามคำเท่านั้นลูก สามคำสีแดงๆที่วงไว้ โอ้อันนี้ก็ไม่ใช่นะอันนี้เป็นเพี้ยวเลี่ยงคำเมื่อกี้ละสรุปแล้ว ช่องหมีมีกี่คำคะเด็กๆ
อืมสามคำ
อ่ามีสามคำ ชงหมีมีสามคำ สรุปแล้วเสร็จไปแล้วหนึ่งหน้าแบบฝึกหัดจะซื้อง่ายไหม
ง่ายมากเลย
ง่ายมากเลยอ่ะไปหน้าที่ไปหน้าต่อไปค่ะ
ผมไม่ง่ายเพราะมันแบบเต็มหน้าจอไปหมดอะเขียนมั่วแล้วมันเต็มหน้าจอแล้วงงว่าอันไหนเป็นอันไหนอะ
<laughs> เพราะว่าเราช่วยกันทำไงเพราะว่าเราช่วยกันทำอ้าวหน้านี้ หน้าสิบเก้า แต่หน้าสิบเก้านี่จรซือจะไม่เฉลยนะ เพราะว่าจรซือจะให้เด็กๆเขียนชื่อชาเลขที่ถ่ายรูปส่งจรซือด้วย หน้านี้มีคะแนนให้ อ่าพร้อมไหมพร้อมไหม ถ้าจรซืออ่านอ่าสมมติว่าจรซืออ่านคำแรกว่า เอ่อคำว่า อันเนี้ยแต่จรซืออ่านว่า หมูยอ หมูยอถูกหรือผิด ผิดแน่นอนเด็กๆก็ใส่หน้าบึ้งแบบนี้เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วค่ะเข้าใจ
แต่ถ้าจรซือแต่ถ้าจรซืออ่านถูกต้อง เด็กๆก็เติมหน้ายิ้ม อ่าหน้ายิ้มแบบนี้ หน้าจรซือไม่สวยอ่ะ
ยากที่
อ่าถ้าถูกก็เติมหน้ายิ้มโอ้ย
เคย
ไม่เขียนแล้วนะอุ้ย อ่าพร้อมไหมคะพร้อมไหม นี่ไง นี่ไงถ้าเกิดว่าถูกเราก็เติมหน้ายิ้มถ้าผิดก็เติมหน้าบึ้งแบบนี้ นะคะอ้าวข้อที่หนึ่ง Are you ready?
ค่ะ Yes.
Yes, I am.
โอเค ข้อที่หนึ่งจรซืออ่านว่า อ่านว่า <laughs> จรซือหาป้ากระตือนยังไม่เจออ่านว่า ชงหมิง
ค่ะนี่ไงถุงยางชีพอะ
ชง
คำที่หนึ่งจรซืออ่านว่าชงหมิง
เคยหันถุงยางชีพแล้ว
ชง
ชงหมิง ถ้าถูกเด็กๆก็เติมหน้ายิ้ม ถ้าผิดเด็กๆก็ใส่หน้าบึ้ง เอาแล้วมา
ชง
ตื่นเต้นมาเคยหันถุงยางชีพ
จอหลอกชื่อคะหนูลืมหนังสือไว้ที่โรงเรียนนะคะ
ชงหญิง
ใช่ค่ะเมื่อกี้จรซืออ่านชื่อแล้วว่ามีใครบ้างที่มีหนังสืออยู่ที่โรงเรียนว่างๆเข้ามาเอาด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แวะเอานมด้วยมีนมให้กลับบ้านไปดื่มที่บ้านด้วย อ่ะคำที่สอง
ไม่ไม่ได้กิน
ถ้าเราซื้ออ่านว่าคืออ้าย
คือ
อ้าย
คืออ้าย คืออ้ายเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
ต่อไป
ต่อไป
คำที่สาม ตัวเราซื้ออ่านว่าอ่าอันนี้เด็กๆต้องคิดดีๆ
ข้อที่หนึ่งอะไรนะคะ
คำที่หนึ่งอ่านว่าชงหมิง
ชงหนิง
ชงหมิง
ไม่ใช่ธงหนิงชงหนิง
ชงหมิงชงหมิง
ข้อที่สามข้อที่สองอะไรนะคะ
ข้อ ข้อที่เอาข้อไหนลูก ข้อที่สองอ่าน
สอง
สอง
ว่าข้อที่สองจะเราซื้ออ่านว่าเขืออ้าย
อืมอ่า
เหนืออ้าย
หาแล้วมา
เสร็จแล้ว
ต่อไป
รอข้อ
ข้อที่
สาม
ข้อที่สามเจ้าเราซื้ออ่านว่าหนีเมิน
หนีมัน
หนีเมิน
หนีมัน
มัน
หนีเมิน
หนีมัน
หาแล้วมา
ใช่เลยเนาะ น่าจะใช่เลยเนาะ
ง่ายใช่ไหม ไม่รู้ไม่บอก ต่อไปข้อที่สี่หาวแล้วมา
มา
หาวแล้วมาแปลว่าเสร็จหรือยังหาวแล้วมา
เสร็จแล้ว
อ่าข้อที่สี่อ่านว่า หาว หาว
อะไรนะ
หาว
อ้าว
หาว ต่อไปข้อที่ห้า อ่านว่าช่วย
ช่วย ช่วย
ข้อที่ห้าช่วย
ช่วย ช่วยช่วยช่วย
ข้อที่หก
จาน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 จิจิจิจาน
ข้อที่หกอ่านว่าช่วย
ช่วย
อีกแล้วช่วย
เสร็จแล้ว
อีกแล้ว เสร็จหรือยัง โอเคเด็กๆอย่าลืมหน้านี้ถ่ายรูป
เขียนดาวก่อน
เสร็จแล้ว
ส่งจอเราซื้อด้วยนะคะ จอเราซื้อยังไม่เฉลยถ่ายรูปส่งด้วยอ่ะต่อไปหน้าต่อไปค่ะหน้ายี่สิบ
ค่ะ
หน้ายี่สิบ
อ่าเราจะทำพร้อมกันดีไหมคะ
ดี
ค่ะ
ขอเตรียมไม้บรรทัดก่อน
อ่าเด็กๆทำเองในหนังสือดีกว่าไหมหรือยังไง
ทำเองก็ได้
อ่าให้เด็กๆทำเองเดี๋ยวจระซือจะบอกให้เด็กๆทำเองนะ
ทำพร้อม
รูปช้างนี่คือฉลาด ช้างนี่นะคือฉลาด แล้วก็คุณ
ช้าง
อ่ะ
คือฉลาด
คุณแม่ที่คือสวย คนนี้คือ
หล่อ
ครับโมงข่าวกี่โมงครับ
อะไรนะคะ
ลา
โมงข่าวครับ
หมดคาบบ่ายสองห้าสิบค่ะ
เหมือน
ต่อไป
เหมือนเบียร์กำลังอยู่
ข้อสามคือหล่อ ส่วนข้อสี่คือ น่ารัก ข้อห้าคือเก่ง
หล่อ
ส่วนข้อสุดท้ายคือดี
คุณจอย ค่ะ
เด็กๆโยงเส้นเลยค่ะ
ก็สีอะไรนะผมตามไม่ทัน
นี่ไงนี่ไงเขียนติดนี่ไง
น่ารักเหรอ
โอ้ ไปค่ะข้อจอยแล้วข้อหนึ่งอ่ะ
ข้อหนึ่งคือฉลาด
ค่ะ
แล้วก็เก่ง
คุณจอยค่ะ
ค่ะ
ข้อสองสองกับข้อห้าค่ะ
เนี่ยจระซื้อเขียนภาษาไทยติดนะลูก
ค่ะ
ค่ะ ข้อหนึ่งฉลาดข้อสองสวย ข้อสามหล่อข้อสี่น่ารักข้อห้าเก่งส่วนข้อหกคือดี
โอเคเสร็จ
โยงเส้นเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
ไหนอะ
อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนที่ยังไม่เสร็จนะคะจระซื้อเห็นเพื่อนกำลังตั้งหน้าตั้งตาโยงเลย อธิพัฒน์โยงเลยลูก โยงรูปภาพไปหาศัพท์เลย เดี๋ยวจระซื้อจะเฉลยเลยนะคะ ให้ทุกคนโยงเลย มินี่โยงเสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะเยี่ยมมากโฟวิวล่ะเสร็จหรือยัง โอเค
เหลืออีกสองน่ะ
อ่ะเบียร์เบียร์เสร็จหรือยังครับหน้านี้
ครับ
ครับ ปลื้มก็เสร็จแล้วเนาะ
ต้องขอเขียนอันนี้ให้ผมก่อนเขียนดาวให้ผมก่อน
เอ๊ะ ใครใครชื่อปริญญาไม่เปิดกล้องอ่ะ
ผมเอากิ้งดินสอนี่ ดินลายตามาก
ใครชื่อปริญญาครับเปิดกล้องหน่อย
ปริญญา อยู่ในห้องเราด้วยเหรอคะ
อ่าชื่อปริญญาเนี่ย มีนั่นน่ะสิจอระซือเลยไม่รู้ไงมีปริญญาแล้วมีท่านนัญญาเด่นแซงที่ยังไม่เปิดกล้อง จระซือเลยไม่รู้
Sarinya Chaemruean
ไม่ไม่เขาชื่อปริญญาแต่สริญญานี่จระซือ
ครับเสร็จแล้วครับ
เนี่ยคนอื่นๆเขาเปิดกล้องหมดเลย
ปิยธิดาหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะปิยธิดาปิยธิดาก็ไม่ได้เปิดกล้องไม่ได้เปิดเสียงด้วย
ครูค่ะ
แต่คนนี้เขาเขียนว่าปริญญาเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ เอ้ย
อ้าวแล้วจระซือเฉลยแล้วนะ
ไอแพดค่ะ ครูจุครูจอยค่ะไอค่ะแพทน้องค่ะ
พร้อมยัง อ๋อเป็นเป็นอีกเครื่องหนึ่งของน้องแต่ของยี่หวาโอเคเฉลย
พร้อมแล้ว ตอนนี้ต่อหมายเลข
ข้อที่หนึ่ง ชงหมิงเปล่า
ไม่ถูกด้วย
ถ้าถูกเช็คถูกเลย เช็คถูกให้ตัวเองเลย
ถูกฉันถูก
ต่อไปข้อสอง
ถูก
เที่ยวเลี่ยง
ถูกต้อง
เพียวเนี่ย เย
ถูกหรือเปล่าถ้าถูกก็เช็คถูกเลยข้อสามช่วย
้ มันง่าย
เห็นแล้ว
ถูก
เก่งจังต่อไปข้อสี่เขืออ้าย น่ารัก
ถูกด้วย
ข้อห้าปั้ง
ด้วย ถูก
ข้อหกคือขาว
ปัง
ไหนขอ
ถูก
ถูกหมดหน่อยยกมือ หมด
ผมได้แค่สามดาว
โอ้นี่โฟวิวถูกหมด
หนูได้ หนูได้หกดาวไป
ที่หลัก
ผมได้หมด
เก่ง
ฐาน
มากเยี่ยมมาก
ได้แค่สามดาวแปลว่าอีกสองดาวผมต้องลบ
หน้านี้ไม่ต้องถ่ายรูปส่งนะถ่ายรูปส่งเฉพาะหน้ายิ้มหน้าบึ้งพอหน้านี้ไม่ต้องถ่าย หน้าต่อไป ที่หน้านี้ยากจังเลย
อะไร อะไร
บอ
อ่ะ
ง่ายมากเลย
กว่า เขาบอกว่าให้เขียนหมายเลขหนึ่งสองสามสี่เรียงลำดับรูปภาพ
หนูทำเสร็จแล้วค่ะ
เอารูปไหนขึ้นก่อนเป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งใส่เลขหนึ่งเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะซื้อเฉลยถูกตรงใจเด็กๆไหม
หนูทำเสร็จแล้ว
อ่ะใส่หมายเลขหนึ่งสองสามสี่ค่ะ เหตุการณ์ไหนขึ้นเกิดขึ้นเป็นอันดับแรกใส่เลขหนึ่งต่อมาใส่เลขสองต่อมาอันดับสามแล้วรูปสุดท้ายคือเหตุการณ์ตอนจบคือใส่เลขสี่ เสร็จหรือยัง
เสร็จ
ง่าย
เสร็จแล้วค่ะ
แล้ว
เฉลยแล้วนะเอายัง
เสร็จแล้ว
เชื่อไหมมีคนผิดด้วย
เฉลยเลยครับ
อ่ารูป
เฉลยเลย
เฉลยเลย
เฉลย
เสร็จแล้ว
คือรูปนี้
เย้
ถูกไหม
ด้วย
แหม
เอ้ยผมไม่ถูกอ่ะ
เอ อเห็นไหมเห็นไหมมีคนไม่ถูกนี่ลูกหมาน้องหมาอยากเล่นลูกบอลไงก็เลยชวนเจ้าของเล่นจากนั้นเลขสองเจ้าของก็เลยโยน
ถู ก
ถูกด้วย
ลูกบอลไป
ถูก
อ่า
ถูกด้วย
ด้วย
พอโยนลูกบอลไปเสร็จแล้วลูกหมาก็กระโดดงับเป็นเลขสาม
เนี่ยนึกว่าโยนลูกบอลแล้วก็แบบไปคาบแล้วก็
โอเค
ถูกด้วย
เอามาให้แล้วก็โยน
เสร็จแล้วคาบเสร็จแล้วก็มาคืนเจ้าของเป็นเลขสี่
แล้วก็
เออ พอเรียงลำดับผิดภาพอื่นมันจะผิดตาม
ผิดหมด
<laughs> แต่ถ้า
ผิดทุกภาค
ถูกด้วย
แต่ถ้า
ไม่ได้ดาวเลย
ถูกอันแรกก็จะถูกหมด
ก็ถูกแล้วนี่
อ่ะ ขออีกหน้าได้ไหมอ่ะ
ก็โยนก่อนไม่ใช่เหรอ
ขออีกหน้าได้ไหม
ได้
ก็คือ
ได้
หน้านี้
เหตุการณ์ไหนแบบ
เย้
เย
ขามอง้ถูก
ขึ้นก่อนเนี้ยจริงๆ
หน้านี้ให้เด็กๆฝึกเขียนตัวจีน
ตอนนี้ ก่อนอันนี้ที่สองอันนี้ที่สามอันนี้ที่
อ๋อ
ค่ะอ่ะหน้าสุดท้ายแล้วลูกหน้าสุดท้าย
สี่
ไม่เป็นไรก็เรียงใหม่สิลูกเขียนใหม่
อืมผมไม่ให้เรียงใหม่
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เราก็เราก็จะได้รู้ไงว่ามันถูก
อ่าหน้านี้เด็กๆหน้ายี่สิบสองนะลูกให้หนูเดินทางตามเขาวงกตไปหาแล้วเขียนตัวจีนที่ตรงกับคนข้างบนกับคนข้างล่าง
โอ้
ส่วนตัวจีนเขียนยังไงดูทางฝั่งขวามือ
ตัวจีนด้วย
เด็กๆลองฝึกเขียนเองดูนะคะ ถ้าใครทำหน้านี้เสร็จแล้วเด็กๆก็สามารถออกห้องซูมได้เลย แล้วอย่าลืม อย่าลืมถ่ายรูปหน้าหน้าบึ้งหน้ายิ้มหน้าบึ้งเมื่อกี้ ส่งจระซื้อด้วย หน้ายิ้มหน้าบึ้งอยู่ในหน้าที่
คุณตาดูตาดูตา
เก้า ถ่ายถ่ายถ่ายแบบฝึกหัดมาเฉพาะหน้าสิบเก้านะคะ หน้าอื่นไม่ต้องถ่ายรูปมา ส่วนเพื่อนที่ยังไม่ได้เอาหนังสือก็ แวบๆมาเอานะคะ พร้อมรับนมกลับไปดื่มที่บ้านด้วย ดูตัวอย่างวิธีการเขียนตัวจีนฝั่งขวามือนะคะ มันจะเป็นตัวสีดำๆที่กำลังเล่นอยู่
ก็มัน เรื่องหนังสือนะ
น้องปิ่นคนเดียวคุณเถอะ
บอกวิธีการเขียนไว้
ครับ เออ
ว่าหมูนี่เนาะว่าหมูเนาะ
คนน้ำมูมากับละออน ละออนวัฒนาน้องฟ้อนลูกน้องฟ้อนอ่ะ ข้าวผัดกระป๋องปิ่นน้ำมัน
เป็นที่ไหนเขาจะส่งข้อมูลเป็นนักเรียนนะ
ปิ่นบะหมี่เฮ้ยขนมมาปิ่นมาม่า
มันหมู่บ้านเนี่ย
ไม่เข้า
เออตา ตายเขาได้ข้าวนึ่งอยากได้ข้าวนึ่งแต่ ข้าวนึ่งมาแล้ว
<laughs> โอเค
ตา
เด็กๆ เด็กๆก็ตั้งใจทำนะคะ แล้วถ่ายรูปมาส่งแค่หน้าเดียวคือหน้าสิบเก้าเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ ซูมจะละซือเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้ว ใจเจียนกันก่อน
ใช่
เด็กๆจะแคปหน้าจอไหมไม่แคปแล้วเนาะ
ไปแล้ว
โอเค บ๊ายบายค่ะ
อย่าพึ่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยี่หวา เอ้ย ยี่หวาว่ะเข้ามาสวัสดีค่ะใจเจียน
เย้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใจเจียน